Arsenal Siam สวัสดีครับ เจอกันในสรุปข่าว Arsenal ครับ ประจำวันนี้ฮะ 20 กรกฎาคม 2567 นะครับ ผมติดตามเรื่องของ Arsenal แน่นอนครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนบอลปืนใหญ่ที่สามารถปิดดีลริคาโด กาลาฟิออรีจากโบโลญญาในราคา 45 ล้านยูโรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าโล่งอกโล่งใจกับแฟนบอลปืนโตแล้วกันนะครับ แล้วเราก็ได้จะคุยกับเอเย่นต์ของเปโดรเนโตใน week นี้ เอมิล สมิธโรจะมีข้อเสนอยื่นเข้ามาแน่นอน แล้วก็รวมไปถึงกับเจ้าหนูชิโดโอบิมาตินนะครับที่จะย้ายไปร่วมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอ่ะโอเค ไปลงกันก่อนครับ ข่าวแรกของเรานะก็คือเรื่องของริคาโด กาลาฟิออรีข่าวที่อัปเดตออกมาล่าสุดเลยนะครับผมฟาบิซิโอ โรมาโนก็ออกมายืนยันนะครับ เหลือเพียงแค่ here we go นะบอกว่าอาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงกับโบโลญญาเพื่อคว้าตัวริคาโด กาลาฟิออรีมาร่วมทีม โดยเขาออกมาอัปเดตก่อนหน้าว่าอาร์เซนอลเขาใกล้มากๆที่จะหาข้อตกลงร่วมกันนะครับ โดยการพูดคุยครั้งนี้เนี่ยเป็นเอเย่นต์ของนักเตะก็คืออเลสซานโดร ลุชชีนะครับที่เดินทางมาพูดคุยแล้วก็ผลักดันให้ดีลนี้มันจบสักทีซึ่งสุดท้ายมันก็จบลงคาดว่าค่าตัวจะอยู่ที่ 40 ล้านยูโร บวกกับออปชั่น 5 ล้านยูโร แล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์ในการแบ่งขายในครั้งต่อไปให้กับโบโลญญานะครับ ตอนนี้เหลือเพียงแค่โบโลญญาคุยกับบาเซลเกี่ยวกับส่วนแบ่งให้มันลงตัว แล้วทุกอย่างก็จะ here we go นะครับสรุปง่ายๆก็คือว่าตอนนี้อาร์เซนอลสามารถปิดดีลคว้าตัวริคาโด กาลาฟิออรีมาร่วมทีมแล้วในราคา 40 ล้านยูโร บวกกับอีก 5 ล้านยูโร บวกกับเปอร์เซ็นต์การขายต่อครั้งต่อไปแล้วนะครับ จบแล้วเหลือเพียงแค่ here we go ว่าอ่ะไอ้ส่วนต่อของโบโลญญากับบาเซลคุยกันให้มันจบ แล้วก็รอเรื่องของชูเสื้อกันด้วยนะครับ ก็สุดท้ายก็เป็นไปตามที่เราคุยกันแล้วนะครับว่ามันเหลือเพียงแค่เวลาเท่านั้น แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยมันก็มีการออกมาอัปเดตเกี่ยวกับริคาโด กาลาฟิออรีเยอะแยะมากมายรวมไปถึงกับตัวของฟาบริซิโอ โรมาโนด้วยนะครับ ผมก็เลยจะรายงานย้อนหลังให้ทุกคนได้ดูว่าดีลนี้ตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันมีเหตุการณ์ไหนที่มันเกิดขึ้น เพราะว่าพอเมื่อวานนี้โรมาโนออกมารายงานข่าวเสร็จปุ๊บมันมีทั้งฝั่งของอังกฤษที่รายงานช้าไป แล้วก็มีความเขาเรียกว่ามีความเหลื่อมล้ำกับจังหวะเวลา แต่ก็ยังคงเข้าเขาอยู่ ฝั่งของอิตาลีถึงแม้จะเป็นการรายงานออกมาเร็วกว่าก็จริง แต่มันก็ยังมีบางส่วนของข้อมูลที่มันผิดไปอยู่นะครับ ดังนั้นถ้าย้อนไปเมื่อวานนี้ที่โรมาโนรายงานออกมาทำให้ผมสามารถที่จะเรียบเรียงมาให้ทุกคนได้ฟังกันแบบนี้ได้นะครับว่า ทำไมดีลของริคาโดคาลาฟิโอรี่กับอาร์เซนอลมันถึงล่าช้ามันเป็นเพราะว่าเรื่องของอะไรนะครับหนึ่งคืออาร์เซนอลกับริคาโดคาลาฟิออรี่นั้นได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันเรียบร้อยแล้วนะครับแม้จะมีความสนใจจากหลายสโมสรทั้งเชลซีปารีสจูเวนตุสแล้วก็ไบเออร์เลเวอร์คูเซนก็ตามครับแต่ว่านักเตะเนี่ยมีใจอยากมาเล่นให้กับอาร์เซนอลนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยอาร์เซนอลสนใจนักเตะคนนี้เป็น1ใน3 list ที่อาร์เซนอลอยากได้นะครับกองหลังที่เช็คฟอร์มมองอยู่แล้วอาร์เซนอล ได้มองว่านักเตะคนนี้เป็นนักเตะที่เข้าเขาเหมาะกับทีมราคาก่อนฟุตบอลยูโรเนี่ยอาร์เซนอลประเมินไว้ราว 30-35 ล้านยูโรแต่ก่อนหน้านี้ก่อนยูโรอาร์เซนอลพยายามที่จะทำให้ดีลนี้มันเกิดขึ้นแต่ว่า โบโลญญาก็ยังไม่อยากจะคุยแล้วก็นักเตะก็ขอโฟกัสกับฟุตบอลยูโรเพราะว่าโบโลญญารู้ว่าถ้านักเตะเล่นในยูโรและผลงานดีจะสามารถอัพราคาขึ้นได้แล้วพอในยูโรครับนักเตะมีผลงานที่ คุณถือว่าคุณภาพแหละพิสูจน์ตัวเองได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับก็เลยทำให้โบโลญญาอัพค่าตัวจากตอนแรกครับ 30-35 ล้านยูโรก็ถูกอัพมาที่ 45-50 ล้านยูโรซึ่งมันคือราคาที่อัพขึ้นมา 10 ล้านถึง 15 ล้านยูโรโดยประมาณ นะครับและราคานี้เนี่ยตัวของโบโลญญาก็เชื่อว่าจะมีหลายสโมสรสนใจแล้วก็หลายสโมสรจะยื่นข้อเสนอเข้ามาแน่นอนสโมสรแรกที่มีความสนใจก่อนหน้าก็คือทีมจูเวนตุสแต่เนื่องจากว่ามีปัญหากันเกี่ยวกับเรื่องของ บริหารนะครับเรื่องของโค้ชอะไรก่อนนั้นเนี่ย โบโลญญาก็มองว่าถ้าไม่ที่สุดแล้วก็คงจะไม่ปล่อยให้นะครับเพราะว่ามันก็มีชื่ออยู่แล้วว่าอาร์เซนอลก็สนใจก่อนหน้าแล้วก็มีเชลซีอยากได้อีกด้วยนะครับแต่อาร์เซนอลเป็นทีมแรกที่เข้ามาพูดคุยอย่างเป็นเรื่องเป็นราวหลังจากที่จบฟุตบอลยูโร นะครับอาร์เซนอลคือทีมที่ front runner คือที่ทีมที่นำหน้าเลยมันมีข่าวว่าเชลซีอยากได้อีกเช่นกันแต่ว่าเชลซีเองเนี่ยก็อาจจะเอานักเตะเป็นเข้ามาแลกซึ่งตัวของโบโลญญานั้นไม่ต้องการโบโลญญารู้ว่าพวกเขามีออปชั่น 50% ให้กับบาเซลคือต้องการเงินอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแล้วหลังจากนั้นครับนักเตะก็ตกลงกับอาร์เซนอลได้เรียบร้อยนะครับก็เริ่มมีการยื่นข้อเสนอมาข้อเสนอแรกของอาร์เซนอลคือ40 ล้านยูโรรวมออปชั่นซึ่งก็แบ่งออกเป็นทั้ง35 ล้านยูโรบวกกับออปชั่น5 ล้านยูโรซึ่งโดนปฏิเสธไปเพราะว่าฝั่งของโบโลญญาต้องการอย่างน้อย45 ล้านยูโร นะครับทีนี้ อาร์เซนอลก็เลยรอก่อนรอพูดคุยว่าสุดท้ายมันจะต้องออกมายังไงอาร์เซนอลเนี่ยก็เลยยื่นมาที่40 บวกอีก5ล้านยูโรรวมเป็น45ล้านยูโร นะครับอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นข้อเสนอที่อาร์เซนอลก็มองตั้งแต่แรกว่าข้อเสนอเนี้ยน่าจะรับแล้วก็คุยกันได้ปรากฏว่าโบโลญญายังไม่ยอมรับแต่ก็ยังไม่ได้ปฏิเสธ ไม่ยอมรับข้อเสนอนี้แต่ก็ยังไม่ปฏิเสธแต่ก็คิดว่ามันน่าจะมีข้อเสนอที่มันดีขึ้นมากกว่านี้และที่สำคัญคือพวกเขาบอกว่าพวกเขาสามารถเรียกราคาของนักเตะขึ้นไปได้ถึง50ล้านยูโรก็คืออาจจะเป็น45บวกกับอีก5ล้านยูโรนะครับอยู่ที่ประมาณนี้แต่ว่าทีนี้เนี่ย อีกกระแสหนึ่งก็รายงานเหมือนกันว่าอาร์เซนอลก็พร้อมจะยื่น50ล้านยูโรรวมออปชั่นก็คือ45บวก5ล้านยูโรแต่โบโลญญาต้องการ การันตีอยู่ที่50ล้านยูโร แล้วมีออปชั่นเพิ่มเติมอีกต่างหากนะครับอาร์เซนอลก็มองว่าค่าตัวที่คุณมองไว้50ล้านยูโรมันแพงจนเกินไป นะครับที่ไหนได้อันอะไรได้คือพอจบอยากบอลยูโรนักเตะราคาอัพขึ้นมา10จนถึง15ล้านยูโรเนี่ยมันไม่สมเหตุสมผลนะครับแต่อาร์เซนอลก็อยากได้แต่ก็เปิด กว้างที่จะพูดคุยแต่ข้อเสนอของอาร์เซนอลตอนที่40บวก5ตอนนั้นก็คือยังไม่มีการปฏิเสธแต่นี้บอกว่ามีอีกกระแสหนึ่งว่าอาร์เซนอลพร้อมจะยื่น50ล้านยูโรรวมออปชั่นแต่อาร์เซนอลยังไม่ได้ยื่นนะครับ โบโลญญาต้องแบ่งเงิน 50% เนี่ยให้กับทีมบาเซลทำให้พวกเขาหวังที่จะขายค่าตัวในตลาดที่มันสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะครับ แม้จะมีข่าว ว่าเอ้ย บาเซลกับโบโลญญาได้คุยกันล่วงหน้ากันก่อนนี้นะครับและทำไม่พอครับอาร์เซนอลยังคงหยุดอยู่ที่ข้อเสนอ40บวก5ล้านยูโร โบโลญญาก็มองว่าเฮ้ยเขาต้องการที่มันมากกว่านั้นแต่ก็คืออาร์เซนอลก็ไม่ได้เพิ่มค่าตัวขึ้นแต่อย่างใดโบโลญญาก็เลยขอยาคูบคิวิออในดีลครั้งนี้ด้วยครับอาร์เซนอลก็อนุญาตให้คุยแต่กลายเป็นว่ายาคูบคิวิออปฏิเสธที่จะย้ายทีมเพราะเขามองว่า เขาต้องการไปอยู่ทีมที่ใหญ่กว่านี้โตกว่านี้อย่างเช่นเอซีมิลานหรือว่าจูเวนตุส กันก่อนนี้นะครับดังนั้นมันเลย การพูดคุยมันก็เลยชะงักมันก็เลยแช่กันอยู่ที่ว่า40บวก5ยังไงต่อดีเมื่อโบโลญญาต้องการ50แบบการันตีแบบได้50แน่นอนอย่างนี้อยู่เอายาคูบมายาคูบก็ไม่ยอมย้ายมันก็เลยยังคงวนเวียนไปวนเวียนมาแบบนี้อยู่นะครับแล้วที่สำคัญโบโลญญาก็เชื่อว่าจะมีทีมที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาแข่งกับอาร์เซนอลแน่นอนและตัวนี้จะทำให้ราคามันขึ้นไปปิดได้ที่50ล้านยูโรตามที่พวกเขาต้องการแต่ประเด็นก็คือว่า นักเตะจะกลับมาจากการพักร้อนแล้วก็นักเตะเองก็เริ่มผลักดัน กดดันโบโลญญาว่าให้มันปิดดีลจบดีลนี้ได้สักที นะฮะแล้วก็ พอนักเตะก็ได้คุยกับสโมสรว่าให้ปล่อยเขาไปเล่นในกับอาร์เซนอลเถอะเพราะว่าค่า ข้อเสนอที่เข้ามา40บวก5มันก็สมน้ำสมเนื้อแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรแย่ นะครับสุดท้ายโบโลญญาเนี่ยก็ต้องเรียกตัวริคาโด กาลาฟิออรีนะกลับเข้าสู่แคมป์ซ้อมซึ่งพอริคาโดกลับมาสู่แคมป์ซ้อมก็ปรากฏว่าเขาเองก็เป็นคนที่ไปคุยกับทางฝั่งทีมว่าเอ้ยปล่อยเถอะมันสมเหตุสมผลแล้วแล้วต่อให้จะมีทีมอื่นพยายามจะ hijack อาร์เซนอลยื่นข้อเสนอเข้ามาปาดหน้าอาร์เซนอล เขาก็ไม่ย้ายเขาก็ไม่ไปเขาต้องการย้ายไปที่อาร์เซนอลทีมเดียวเท่านั้น นะครับซึ่งก็เลยเป็นที่ไปที่มาของข่าวการปิดดีลวันนี้นะครับโดยข่าวแรกที่มีการปิดดีลออกมาก็คือเป็นฟาบิซิโอ โรมาโน่นะครับออกมาบอกว่าเขาเข้าใจว่าอาร์เซนอลเนี่ยเข้าใกล้มากๆที่จะได้ข้อตกลงร่วมกับโบโลญญาในการคว้าตัวริคาโด กาลาฟิออรีมาร่วมทีม การพูดคุยก็เป็นไปที่ทิศทางที่มันบวกนะครับแล้ว เทพเดวิดก็ออกมารายงานเพิ่มเติมอีก นะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยเร่งมากๆครับเร่งจะต่อสัญญากับริคาโดกาลาเร่งจะเซ็นสัญญาริคาโด กาลาฟิออรีกระบวนการนี้มันก็มีความคืบหน้าอย่างรวดเร็วนะครับขณะเดียวกันตอนนี้เริ่มมีสโมสรต่างๆเนี่ยมองจับตามองสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด นะครับเพราะว่ามีโปรไฟล์นักเตะที่อยากได้คล้ายคลึงกันกับริคาโด กาลาฟิออรีแต่ว่านักเตะคนนี้เป็น เป้าหมายหลักของมิเกล อาร์เตต้า นะครับแล้ว มาเทียมมาเรโตก็รายงานว่าอาร์เซนอลกับโบโลญญาใกล้จะตกลงข้อสัญญากันได้แล้วนะครับ เหลือเพียงแค่ข้อตกลงร่วมกันเท่านั้นทุกอย่างจะสมบูรณ์หลังจากนั้นชั่วโมงเดียวไม่ถึงครับประมาณสักครึ่งชั่วโมง โรมาโน่ก็รายงานว่าอาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงได้นะครับแต่ว่ายังไม่ here we go จะ here we go หลังจากที่โบโลญญาคุยกับบาเซลเป็นเรื่องเป็นราวไปแล้ว นั่นเอง นะครับดังนั้นสรุปตอนนี้อาร์เซนอลดิวกาลาฟิออรี การพูดคุยระหว่าง2สโมสร หาข้อตกลงกันได้แล้วว่าค่าตัวจะอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับหรือเพียงแค่การพูดคุยระหว่างโบโลญญากับบาเซลซึ่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับอาร์เซนอล ได้ตัวแล้ว here we go แบบ ไกลๆไปแล้วหรือเป็นแค่กับเรื่องของการลงลึกในรายละเอียดทีนี้ นะครับโรมาโน่ก็รายงานออกมาเพิ่มเติมอีกเช่นกัน นะครับว่าไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นในส่วนของตรงนี้เขาบอกว่า กับริคาโด กาลาฟิออรีเนี่ย มีสโมสร มีหลายสโมสรที่จะพยายามตัดหน้าอาร์เซนอลในดีลนี้แต่ผมอยากจะบอกคุณว่าเรื่องนี้มัน ผมจะบอกคุณหลังจากที่ได้ชูเสื้อเรียบร้อยแล้วคือสโมสรไหนนะครับ แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวได้คุยแน่นอนครับแต่คิดว่าจะไม่ได้ Official ในวันนี้ก็คือแบบคงไม่ได้ Here we go ว่า 100% ในวันนี้หรือว่าชูเสื้อในวันนี้ นะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็บอกว่า ถ้าให้พูดกันตามตรงนะครับผมก็ถ้าจะบอกเกี่ยวกับอาร์เซนอลกับริคาโด กาลาฟิออรีก็คือตอนนี้มัน Here we go เรียบร้อยแล้ว นะครับแต่ มันจะเป็นทางการในเร็วๆนี้นะครับเพราะตอนนี้มันอยู่ขั้นตอนสุดท้าย ของทั้งสองแล้วเหมือนกันนะครับมิเกล เอต้าเนี่ยเป็นคนที่ผลักดันให้เซ็นสัญญากาลาฟิออรีเขาเชื่อว่านี่คือนักเตะที่สมบูรณ์แบบสำหรับอาร์เซนอล มิเกล อาร์เตต้านั้นชื่นชอบประทับใจนักเตะแล้วก็ได้มีการพูดคุยโน้มน้าวจิตใจกับนักเตะ นะครับการทำงานครั้งนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่มันเกิดขึ้นภายใต้การที่มิเกล อาร์เตต้าเนี่ยได้ผลักดันให้มันเกิดขึ้นเราสังเกตว่ามิเกล อาร์เตต้าทำแบบนี้หลายดีลมากนะครับ โรมาโน่ยังคงรายงานเพิ่มเติมว่ากับริคาโด กาลาฟิออรี่เนี่ยในช่วงประมาณวัน 2 วันหรือว่า 24-48 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อเขากลับมาจากการพักร้อนเขาได้คุยโดยตรงกับบอร์ดบริหารของโบโลญญาว่าได้โปรดเถอะ ได้ปล่อยให้ผมเนี่ยไปเติมเต็มความฝันตอนเด็กของผมก็คือการไปเล่นกับอาร์เซนอลเถอะผมต้องการย้ายไปเล่นให้กับอาร์เซนอล นี่คือข้อความของผมนะครับที่อยากบอกพวกคุณนะครับอันนี้คือเป็นกาลาฟิออรี่นั่นเอง นะฮะแล้วก็ขณะเดียวกัน อื่นๆที่มีออกมานะก็ไม่มีละผมกำลัง ไล่ดูอยู่ว่าระหว่างนี้มันมีอะไรอัปเดตเข้ามาไหม นะครับจะได้หยิบมา อ่านสดๆตอนนี้ไปเลย ยังไม่มี คงจะนอนได้แบบสบายใจแล้ว <laughs> คงจะแบบไม่ต้องแบบสะดุ้งตื่นมาไถ X ดูว่าเอ๊ะมันได้หรือยังหรืออะไรยังไง คงจะนอนได้อย่างสบายอกสบายใจแล้วเนาะกับดีลของริคาโด กาลาฟิออรี่เราเห็นเลยว่านักเตะอยากย้ายมาสู่อาร์เซนอลมากถ้านักเตะอยากมาอยู่อาร์เซนอลอยากย้ายมาสู่ทีมเรา ทุกอย่างมันก็จบ นะครับทุกอย่างมันก็จบมันก็ไม่มีปัญหาอะไรอีกแล้ว นะครับขอแสดงความยินดีกับแฟนบอลอาร์เซนอลกับเพื่อนๆทุกคนเลยทีนี้เราไปที่เรื่องของนี่ดีกว่าครับเปโดรเนโต้ครับข่าวนี้มา สักระยะหนึ่งแล้วกับเรื่องของปีกนะว่าเปโดรเนโต้เนี่ยเป็นเป้าหมายที่อาร์เซนอลจับตามองอย่างใกล้ชิดแต่อาการบาดเจ็บจะส่งผลกระทบต่อการ ดึงตัวเขาเข้ามาสู่ทีมหรือเปล่าขออภัยผมง่วงนอนนะ อาจจะหาบ่อยหน่อย สบายใจละ <laughs> นอนหลับได้แบบสบายอกสบายใจละ รายงานออกมาเกี่ยวกับเปโดรเนโต้คือ เนโต้เนี่ยยังคงเป็นหนึ่งในนักเตะหลักที่อาร์เซนอลจับตาดูสถานการณ์อยู่เช่นกัน นะครับถึงแม้ว่าจะมีชื่อของนิโก้วิลเลียมส์โผล่ออกมาก็ตามในสัปดาห์นี้เนี่ยอาร์เซนอลได้เปิดฉากพูดคุยกันกับเอเย่นของเปโดรเนโต้แล้วก็ได้คุยกับนักเตะในบางส่วนนักเตะก็ชัดเจนว่าเขาเนี่ยอยากย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอลเช่นกัน นะครับแล้วก็วูฟเนี่ยพร้อมปล่อยครับราคาจากเดิม60ล้านปอนด์ก็ลดเหลือมาเพียงแค่50ล้านปอนด์เท่านั้นแต่ว่าดีลนี้เนี่ยจะไม่น่าจะแบบเดินหน้ากันแบบโจ่งแจ้งหรือว่าเปิดเผยกันแต่อย่างใด นะครับน่าจะมีการพูดคุยกันหลังจากนี้เพื่อที่จะ เดินหน้าต่อไปกับดีลต่างๆของอาร์เซนอลเพราะว่าคาลาฟิออรี่นะคือก็จะจบดีลปิดดีลแล้วในรายของนิโก้วิลเลียมส์เนี่ยอาร์เซนอลก็ยังคงมองถึงสถานการณ์ที่ว่า พวกเขาไม่รู้ว่านิโก้นั้นจะไปบาร์ซ่ายังไงถึงแม้ว่าการพูดคุยส่วนตัวกับบาร์ซ่าเนี่ย มันจะจบลงแล้วก็ตามนะครับมันจะจบมันจะได้ก็แล้วก็ตามแต่ค่าตัวนั้นเป็นอุปสรรคแล้วบาร์ซ่าเนี่ยก็จะไปฉีกสัญญา อัลโมอีกตัวหนึ่งซึ่งก็จะทำให้ เงินที่พวกเขาใช้เนี่ยใช้เยอะมากๆนะครับอาร์เซนอลเองก็เลยใจเย็นก่อนรอก่อนเพราะถ้าบาร์ซ่าพลาดนิโก้ ก็อาจจะเอาเปโดร แต่ถ้าหากว่าอาร์เซนอลถ้าหากว่าบาร์ซ่าไม่ได้นิโก้ อาร์เซนอลก็จะลองไปคุยกับนิโก้ดูก่อน นะครับลักษณะมันจะอยู่ที่ประมาณนี้กับเรื่องของปีกเปโดรเนโตนะครับข่าวยังไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะแต่บอกว่าอาร์เซนอลจะพูดคุยกับเอเย่นแล้วก็ทุกอย่างก็กำลังออกมาดีอีกเช่นกัน ในฝั่งของเจ้าหนูคนนี้ครับ ชิโดโอบิมาตินนะครับเราได้ทราบกันก่อนหน้านี้อยู่แล้วว่าเขา ได้คุยกับมิเกต้าแล้วเขาก็พร้อมที่จะใช้ scholarship สัญญากับอาร์เซนอลต่อไปแต่จู่ๆก็บอกว่าเขาได้เดินทางไปที่เมืองแมนเชสเตอร์แล้วก็ไปสนามซ้อมแคริงตันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วได้ไปพูดคุยเรื่องของโอกาสในการย้ายนั่นนั่นนี่ปรากฏว่านักเตะมีความประทับใจ นะครับแล้วก็อาจจะตัดสินใจย้ายไปร่วมแมนยูก็ได้ นะครับแหล่งข่าวรายงานว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกประหลาดใจเช่นกันเมื่อนักเตะเองก็ตกลงที่จะ scholarship ใช้ทุนการศึกษากับอาร์เซนอลแต่ว่าเมื่อมันออกมาแบบนี้เมื่อยังไม่มีการเซ็นสัญญาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วนักเตะจะย้ายไป ก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดรายงานก็ยังคงออกมาเพิ่มเติมอีกเหมือนกันนะครับว่าข่าวเกี่ยวกับเรื่องของชิโดโอบิมาตินเนี่ยอันนี้คือเป็นวงในก็บอกว่ามันเป็นเรื่องจริงที่เขาไปเยี่ยมแล้วก็แมนยูเองก็มั่นใจว่าแมนยูเนี่ยจะได้ตัวของเขาซึ่งเทพเดวิดก็บอกว่าแมนยูก็คาดว่าน่าจะได้นักเตะคนนี้มาร่วมทีมแน่นอนครับอาร์เซนอลเองก็รู้สึกว่าจริงๆสัญญาที่ยื่นให้มันแฟร์มากๆราคามันแพงกว่าทุกคนที่ได้แล้วก็มันค่อนข้างสมเหตุสมผลแต่การใจของเขากับการย้ายทีมแบบนี้มันก็เป็นเหตุผลส่วนตัวของนักเตะนะครับจะไม่ได้เกี่ยวกับสโมสรแต่อย่างใด นะซึ่งดูจากณเวลานี้เนี่ยโรมาโน่ก็บอกว่า อาร์เซนอลได้แบบทำเรื่องเยี่ยมยอดมากๆกับการพยายามที่จะรักษาชิโดโอบิมาตินไว้กับสโมสร แล้วข้อเสนอที่อาร์เซนอลยื่นเนี่ยมันเป็นข้อเสนอที่ดีมากๆแล้วนะเป็น big money for an academy player เลยแหละแต่นักเตะก็รู้สึกว่า มันยังไม่ดีพอนะครับก็เลย ไปคุยกับทีมอื่น มิเกลต้าได้คุยกับนักเตะแล้วว่าแนวทางจะเป็นยังไงต่อไปซึ่งอาร์เซนอลพยายามอย่างหนักเช่นกัน นะครับเพื่อที่จะให้ดีลนี้มันอยู่ได้แต่ว่าสุดท้ายถ้าน้อง ไม่อยู่ไม่ต้องการที่จะอยู่ ก็จบก็แค่นั้นนะครับอาร์เซนอลได้ลงซ้อมที่โชบะเรียลตี้กับซ้อมทีม pre-season แบบสนามปิดนะครับเจอกันกับทีมเลตันโอเรียนต์ปรากฏว่าอาร์เซนอลชนะไปด้วยสกอร์2-0นะครับมี กาเบรียลเชซุสกับเอมิลสมิธโรเป็นคนทำประตู ไปต่อที่เรื่องของ เอมิลสมิธโรเลยนะว่าเป็นยังไง เอมิลสมิธโรเนี่ยเดอะการ์เดียนก็รายงานว่าคริสตัลพาเลซครับ จะยื่นข้อเสนอซึ่งคาดว่าจะเป็น 35 ล้านปอนด์รวมกับโบนัสเพื่อให้อาร์เซนอลพิจารณากับการดึงตัวเอมิลสมิธโรไปร่วมทีม แต่ก็คาดการอีกเช่นกันว่าอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าว นะครับฟูลแลมเอง ก็คาดว่าจะกลับมาพร้อมกับข้อเสนอ นะครับอีกด้วยซึ่งข้อเสนอที่ว่าเนี่ยพอมันเป็น 35 ล้านปอนด์รวมกับ Option Add-on Arsenal ไม่โอเค Arsenal จะรับข้อเสนอก็ต่อเมื่อเป็น 40 ล้านปอนด์รวม Option Add-on อาจจะเป็น 35 บวก 5 ล้านปอนด์หรือเปล่าอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็เทเลกราฟก็ยังรายงานเพิ่มเติมอีกเหมือนกันว่ามิเกลต้าเข้าใจ ว่า มิเกลต้าต้องการที่จะเก็บเอมิลสมิธโรไว้กับสโมสรอีกเช่นกันนะครับแต่อย่างที่บอกแล้วว่า ในช่วงของปีที่ผ่านมาเนี่ย อาการบาดเจ็บของสมิธโรเองมันก็เลยไม่ได้ดีขึ้นแต่อย่างใดเขาจะเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางไป pre-season ที่อเมริกาแต่ณตอนนี้เนี่ยสถานการณ์มันยังคงคลุมเครืออยู่ก็เลยจะต้องมาตัดสินใจร่วมกันอีกทีว่าสุดท้ายสมิธโรจะอยู่หรือว่าจะไป ถ้ามันสอดคล้องกันกับ รายรับรายจ่ายผมว่าอย่างที่คุย สมิธโรน่าจะออกจากอาร์เซนอลมากกว่านะครับอ่ะ โอเค ไปดูอื่นๆว่ามีอะไรเข้ามาอีก ไม่มีครับไม่มีอย่างอื่นข่าวอย่างอื่นก็ยังไม่ได้ดีแต่ตัวจริงของอาร์เซนอลที่ลงเล่นก็คือมี คาวไฮเป็นโกครับกองหลังก็จะมีเบนไวท์ทิมเบอร์ เฮเว่นมั้งแล้วก็สเกลลี่นะครับเจ้าลุยสสเกลลี่กองกลางก็จะมีปาเตโอเดกาด วิเอราตุรุกก็จะมีเนลสันเชซุสแล้วก็เอ็นเคเทีย สำรองเนี่ยก็จะมีไนกาดมีโรเซียกมีเรกิกมีมอนลุยสนะครับมี นิโคลส์มีปาติโนมีโกเวอร์มีเอ็นวันเดรีสมิธโรซาร่า เอ็มฮัดนะครับแล้วก็มีซาโก้จูเนียร์ก็จะเป็นพวกนักทีมสำรองพวกนี้มากกว่า มีเรื่องของ เอมิลไม่ใช่เอมิลชาลีปาติโนด้วย คือชาลีปาติโนเราคิดว่าเขาจะต้องออกจากทีมไปแล้วนะครับแต่ปรากฏว่าณปัจจุบันเนี่ยตอนแรกอะชาลีปาติโนจะย้ายทีมในซัมเมอร์นี้แต่ปรากฏว่าสุดท้ายกลับไม่ใช่อย่างนั้นสถานการณ์ปัจจุบันเกี่ยวกับชาลีปาติโนนะครับ ชาลส์วัตบอกว่า ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วครับ มันเปลี่ยนไปแล้วความคาดหวังของอาร์เซนอลคือเขาน่าจะออกจากทีมไปในซัมเมอร์นี้แต่ว่าจะเป็นในลักษณะไหนอีกเรื่องหนึ่งคืออาจสามารถ ย้ายทีมถาวรหรืออาจจะเป็นการยืมตัวก็ได้นะครับมีความเป็นไปได้ทั้งหมดเพราะว่าอาร์เซนอลเชื่อว่าปาติโน่ยังคงมีศักยภาพที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปในระดับสูงแล้วก็อดทนแล้วก็รอคอยกับทีมเราได้อีกด้วย ส่วนกับเรื่องของตำแหน่งกองกลางเนี่ยนะครับ วงในเขาก็รายงานออกมาอีกเช่นกันนะครับว่า กับเดคเคนไรส์เนี่ยนะครับ อาร์เซนอลมองว่าเดคเคนไรส์เหมาะกับการเล่นตำแหน่งของนักเตะเบอร์ 8 มากกว่าแต่จริงๆไรส์เนี่ยเล่นได้ทั้งเบอร์ 8 แล้วก็เบอร์ 6 ดังนั้นสิ่งที่อาร์เซนอลมองอยู่ตรงนี้คืออาร์เซนอลต้องการเสริมนักเตะตำแหน่งของเบอร์ 6 ครับแต่ตลาดนักเตะรอบนี้มันค่อนข้างยากกับความสมเหตุสมผลของคุณภาพแล้วก็ราคาดังนั้นก็มีความเป็นไปได้ที่อาร์เซนอลเนี่ยจะไปดึงนักเตะเบอร์ 8 มาแล้วให้ เดคเคนไรส์เนี่ยไปเล่นเบอร์ 6 ก็ได้มันจึงมีข่าวว่า อาร์เซนอลเนี่ยถ้าไปเอาเจ้า เมริโน่เข้ามาร่วมทีมเนี่ยเมริโน่เนี่ยจะเป็นตัวแทนของเอมิลสมิธโรมากกว่าจะเล่นเป็นมิดฟิลด์เบอร์ 6 อันนี้ก็นะเราวิเคราะห์กันไปแล้ววันนั้นเนาะว่าเป็นยังไงแล้วก็ค่อนข้างชัดกับเรื่องนี้ นะครับก็ เรื่องของผู้รักษาประตูครับอาร์เซนอลจะต้องปิดดีลผู้รักษาประตูอีกคนนึงก่อนเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาให้ได้มีแดนเบนลี่นะครับซึ่งเชื่อว่า อาร์เซนอลจะกลับไปยื่นข้อเสนออีกครั้งหนึ่งในเร็วๆนี้อ่ะ อันนี้โผล่มาตอนนี้คือเจออะไรอ่านให้ฟังหมดเลย แล้วก็ ทิมเบอร์ลงเล่นไป ครึ่งหนึ่งครึ่งครับปาเตก็หนึ่งครึ่งเช่นกัน เรกิกมาแทนทิมเบอร์ แล้วก็ปาติโนแทนปาเตสมิธโรแทนวิเอรา เอ็นมันรีแทนเนลสัน โกเวอร์แทนโอเดกาดนะครับในการซ้อมครั้งนี้ โอเค ประมาณนี้เรื่องของอาร์เซนอลสำหรับวันนี้ที่หยิบมาเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวค่อยนำมาลงในคลิปในวันต่อไปก็ยินดีด้วยนะครับปิดดีลนักเตะ อย่างเป็นทางการได้แล้วหรือเพียงแค่การชูเสื้ออย่างเดียวเท่านั้นนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ Yes.